ห้องเช่าหมายเลข สามร้อยสิบสาม ฝนนักศึกษาฝึกงานจากต่างจังหวัดย้ายมาเช่าห้องราคาถูกในอพาร์ตเมนต์เก่าชานเมืองกรุงเทพ ห้อง สามร้อยสิบสาม อยู่ชั้นบนสุดที่ไม่มีใครอยู่อาศัยมานานแต่เธอไม่รู้ว่าห้องนั้นถูกปิดตายเพราะเหตุบางอย่างที่ไม่มีใครบอก ฝนขนของขึ้นบันไดสู่ชั้นสามที่เงียบสงัดประตูห้อง สามร้อยสิบสาม ส่งเสียงเอียดเมื่อเปิดออกภายในมืดสลัวมีเพียงแสงแดดลอดผ้าม่านขาดขาดบรรยากาศชวนขนลุกแม้ยังไม่ได้เจออะไร คืนแรกเธอสะดุ้งตื่นตอนตีสามด้วยเสียงน้ำหยดไม่หยุดในห้องน้ำ เมื่อเดินเข้าไปตรวจดูฝนเห็นว่าอ่างล้างหน้ามีคราบดำๆคล้ายคราบเลือดไหลย้อนขึ้นจากท่อ ฝนพยายามทักทายเพื่อนข้างห้องแต่เขาแค่ยิ้มมุมปากก่อนปิดประตูเงียบๆวันต่อมาเธอพบจดหมายสั้นๆเสียบใต้ประตูอย่าเปิดไฟหลังเที่ยงคืน ฝนลืมคำเตือนเธอเปิดไฟหลังเที่ยงคืนและพบว่าหลอดไฟกระพริบก่อน จะดับลงพร้อมเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากในห้องน้ำกระจกห้องน้ำเผยเงาผู้หญิงเปื้อนเลือดยืนอยู่ข้างหลังเธอ ฝนพยายามวิ่งออกจากห้องแต่ประตูล็อกแน่นเสียงเคาะจากผนังดังรอบตัวเธอกรีดร้องอย่างสิ้นหวังก่อนที่ทุกอย่างจะดับลงเหลือเพียงห้อง สามร้อยสิบสาม ว่างเปล่าอีกครั้ง